สวัสดีครับท่านผู้ชม และ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้เอาสูตรใหม่ 2 สูตรนะครับ สูตรนี้ก็เริ่มเข้ามา4งวดนะครับ สูตรนี้ก็เริ่มเข้ามา4งวดนะครับ ถ้ามาประกบคู่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ งวดแรกที่ออกอยู่94ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ2สูตรนะครับ สูตรนี้ได้3ตัว สูตรนี้ก็ได้2ตัวนะครับ ก็มาประกบคู่ก็จะได้แค่6ชุดตรงนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ สูตรแรกก็จะได้4 5 6 สูตรที่2ก็ได้8กับ9มาประกบคู่ก็ ผลก็ ออกอยู่ที่94นะครับ อันนี้ก็จะเข้าตัวกลับนะครับ เป็นงวดแรกนะครับ งวดแรกก็คือสูตรนี้นะครับ เริ่มเข้าแต่งวดแรกนะครับ2สูตรนี้นะครับ มาประกบคู่กันนะครับ4 5 6 แล้วก็8 9 ก็คือตัวนี้นะครับ4 5 6 แล้วก็8 9นะครับ ก็คือตัวนี้ประกบคู่ก็ได้49นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่94นะครับ งวดแรกก็จะมาเข้าตัวกลับนะครับท่านผู้ชม จับคู่เด่น6ชุดตรงนะครับ งวดที่2ก็ ผลก็ออกอยู่ที่37นะครับ ก็มาแบบตรงๆนะครับ37นะครับ ประกบคู่แล้วก็จะได้แค่6ชุดตรงนะครับ แล้วงวดที่3สูตรนี้ได้3 4 5 สูตรนี้ก็ได้8กับ9ผลก็ออกอยู่ที่59ครับนะครับ เลข5ก็มาเข้าอยู่ สูตรนี้เลข9ก็มาเข้าสูตรนี้นะครับ ออก59แล้วก็ งวดที่4นะครับ ผลที่ออก00นะครับ สูตรนี้ได้0 1 2 สูตรนี้ก็ได้9กับ0นะครับ มาประกบคู่ก็ได้6ชุดตรงนะครับ ก็มี09 00 แล้วก็19 แล้วก็10 29 แล้วก็20นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้แค่6ชุดตรงนะครับ ผลงวดที่ผ่านมาก็ออกอยู่ที่00นะครับ ก็คือ2ชุดนี้นะครับ2ชุดหรือว่า2สูตรนี้นะครับ มาประกบคู่ก็ได้แค่4 6ชุดตรงนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลแต่ละสูตรก็เริ่มเข้ามา ผลที่ออกอยู่ที่94นะครับ ก็เริ่มเข้ามา4งวดนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็เริ่มเข้ามา4งวดนะครับ ก็เข้ามาพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็จะมาประกบคู่ให้นะครับ ได้แค่6ชุดนะครับ ก็มาดู วิธีคิดวิธีคำนวณสูตรนี้ก่อนนะครับ ว่าผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ สูตรนี้นะครับ ลองมาดูครับ ก็ เริ่มเข้าแต่ งวดแรกนะครับ ผล ออกอยู่ที่94สูตรก็ได้4 5 6นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่94นะครับ ก็ มาเข้าอยู่ที่ เลข4นะครับ งวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดแรกนะครับ สูตรนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาก็ได้2 3 4นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่37นะครับ ก็เลข3ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับท่านผู้ชม งวดนี้นะครับ ก็เข้ามาเป็นที่ หลัก10นะครับ แล้วถัดมานะครับถัดมาได้3 4 5นะครับผลก็ออกอยู่ที่59นะครับเลข5ก็มาติดอยู่ที่ หลัก10ล่างนะครับภายในงวดนี้นะครับ2สูตรประกบคู่ได้แค่6ชุดตรงนะครับ แล้วถัดมาครับสูตรนี้ได้0 1 2ผลก็ออกอยู่ที่0 0นะครับ นี่ก็เลข0ก็มาติดอยู่ที่หลัก10ก็ถือว่ามา2ตัวเลยนะครับงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ได้แค่4ชุด สูตรนี้ก็มาแค่4งวดนะครับไม่ใช่4ชุดนะครับขอโทษนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นสูตรใหม่นะครับเด่นล่าง3ตัวมา1ตัวนะครับ และอีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาให้ชมกันนะครับ ก็ลองมาดูสูตรนี้ก่อนนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณเป็นแบบไหนกันนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งนี้นะครับใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ สูตรนี้ก็คือตำแหน่งนี้นะครับที่ผมเขียนคอ2นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ก็คือครั้งที่2นะครับก็คือ5 6 1นะครับ เอามาดูครับสูตรนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ จะได้ตัวไหนกันนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย ก็บวกกันได้เท่าไหร่ก็ นะครับ บวกกันได้เท่าไหร่ก็เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ5บวก1ก็ได้6นะครับ เพิ่มทีละแต้มให้ได้3หลักนะครับ6แล้วก็7แล้วก็8นะครับ ก็ดูว่างวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่าสูตรนี้นะครับ6 7 8ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับเห็นไหมครับ6 7แล้วก็8สูตรนี้ผมวางไว้เป็นหลัก10ให้นะครับท่านผู้ชม วางไว้เป็นหลัก10ให้นะครับสูตรนี้นะครับ6 7 8นะครับ6 7 8แล้วอีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่ง อันนี้ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้ก่อนนะครับ เพราะว่าประกบคู่ก็จะได้แค่6ชุดตรงนะครับ ก็ได้6 7แล้วก็8นะครับ สูตรนี้ผมวางไว้เป็นหลัก10ให้นะครับเห็นไหมครับเข้ามาทั้งหมดทั้งมวลก็4งวดรวดนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่5นะครับก็มาดู สูตรนี้กันก่อนครับ อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ สูตรนี้วางไว้เป็นหลักหน่วยให้นะครับ หน่วยล่างให้นะครับ สูตรนี้ก็เริ่มเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะครับ เข้าตั้งแต่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่ 94 นะครับ สูตรนี้ ผมวางไว้เป็นหลักหน่วยให้นะครับ 2 สูตรจับคู่ได้ 6 ชุดตรงนะครับ เรามาดูงวดแรกครับ เขาเข้าตั้งแต่ 94 นะครับ ตามสูตรได้ 8 กับ 9 นะครับ ผล 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 94 นะครับ ก็ถือว่ามาเลข 9 เป็นหลัก 10 นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ มาเป็นหลัก 10 นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับ แล้วก็ถัดมาได้ 7 กับ 8 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 37 นะครับ และ 7 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่ 2 นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาได้ 8 กับ 9 นะครับ ผล 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 59 นะครับ เลข 9 ก็มาติดอยู่ที่ หลักหน่วยล่างนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้ 9 กับ 0 ผลก็ออกอยู่ที่ 00 ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ มาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยเลยนะครับ เลข 0 นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เป็นงวดที่ 4 นะครับ แล้วงวดที่ 5 จะได้ตัวไหนกันครับ ได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ก็ลองมาดูครับ วิธีคิดวิธีคำนวณครับ ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับคำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นดูครับว่าสูตรนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ คิดคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ คือว่าตำแหน่งนี้นะครับครับ 3 ตัวครั้งที่ 4 นะครับ ก็ 493 นะครับ แล้วก็ ใช้หลักแสน แล้วก็หลักพันนะครับ แล้วก็หลักหน่วย ครั้งที่ 4 นะครับ ก็ลองมาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับว่าจะได้ตัวไหนกันนะครับ อันนี้ก็เลข 2 บวกกัน 4 ครั้งนะครับ 4 2 ก็เป็น 8 นะครับ ก็วางเลข 8 ไว้ อันนี้ก็ 3 4 12 ก็วางเลข 2 ไว้นะครับ ก็มาบวกพร้อมกันเลยนะครับ2บวก8ก็ได้ 10 ก็เอาเลข 0 มานะครับ เป็นหลักหน่วยนะครับ ก็มาเป็นตัวเด่นนะครับ เลข 0 0บวก3ก็ได้ 3 นะครับ ได้ 3 เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ได้ 3 แล้วก็เพิ่มไป แต้มหนึ่งก็ได้ 4 นะครับ ส่วนนี้ก็ได้ 3 กับ 4 นะครับ 3 กับ 4 ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ 3 กับ 4 นะครับ ครับ ว่าสูตรนี้จะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับถ้ามีโอกาสเดินหน้าต่อ ก็น่าจะได้เห็นนะครับ ก็น่าจะได้เห็น 6 ชุดนี้นะครับนะครับ สูตรนี้ได้3กับ4นะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับเพื่อมาประกบคู่ ก็จะได้แค่6ชุดตรงนะครับ ได้3แล้วก็4นะครับ ผมก็จะมาประกบคู่ให้เลยเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับเห็นไหมครับจับคู่เด่น6ชุดตรงนะครับเข้ามา4งวดรวดนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่5นะครับมาประกบคู่พร้อมๆกันเลย ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับภายในงวดนี้นะครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้อยู่ประมาณ6ชุดตรงนะครับท่านผู้ชม6ชุดตรงนะครับ ที่ผ่านมาก็ นะครับเข้ามา4งวดรวดเลยนะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่9449นะครับแล้วก็3759แล้วก็00ที่ผ่านมานี้นะครับแล้วงวดนี้ล่ะครับงวดนี้จะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับผมก็มาประกบคู่ให้เลยนะครับก็จะมี63แล้วก็64นะครับ แล้วก็73แล้วก็74นะครับท่านผู้ชม แล้วก็83แล้วก็84นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมี6ชุดนะครับ มีทั้งหมดทั้งมวล6ชุดตรงนะครับเห็นไหมครับมี63 64 73แล้วก็74แล้วก็83แล้วก็84นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามมาให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ อยู่หน้าคลิปนะครับ ก็ ที่เขาแท็กไว้คำว่าขอบคุณนะครับหรือว่า Super Thanks นะครับเป็นตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะมีตัว S แล้วก็อยู่ในรูปหัวใจแล้วก็แท็กคำว่าขอบคุณนะครับก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับท่านไหน สนับสนุนทางช่องก็ แตะ จุดนี้ได้เลยนะครับ บอกว่าคำขอบคุณนะครับแท็กไว้นะครับ เพื่อสนับสนุนช่องไทยพารวย โดยตรงนะครับ ก็ จิ้มไปเลยนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ สนับสนุนให้นะครับ ก็ช่องนี้ก็จะได้อยู่ ด้วยกันอีกนานๆนะครับ ก็ขาด ท่านผู้ชมและ FC ไม่ได้นะครับ ทางช่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ก็อื่นใดก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็น่าอยู่มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ จับคู่เด่นให้นะครับ ก็มีแค่ 6 ชุดนะครับ สูตรนี้ได้ 3 ตัว สูตรนี้ก็มา 2 ตัวนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามา 4 งวดรวดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้ 0 0 สูตรนี้ก็ได้ 0 1 2 สูตรนี้ก็ได้ 9 0 นะครับ ประกบคู่ก็ได้ 0 0 ก็มาชุดนี้นะครับ แล้วงวดนี้จะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ จะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่า ท่านไหนชื่นชอบก็ลองเอา ติดไว้นะครับ ท่านไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ก็อยู่ที่ตัวท่านสมาชิกนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบก็ อยู่ที่การตัดสินใจกันนะครับ จะนำไปใช้หรือว่า ไม่ชอบนะครับ ก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุก ๆ ท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาติดตามนะครับ ท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะล่ำลากันไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุก ๆ ท่านนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ